นึกว่าจะแหกปากซะแล้ว
เราต้องขอบคุณเขาสิแม่ ที่เขามาร่วมเล่นเกมกับเราทำให้สมองเราหลั่งสารโดพามีนออกมาทำให้เรามีความสุข
บูม เรียนสายอะไรนะลูก
สายสิญจน์เนี่ยแม่ แม่กินข้าวครับ
ได้ได้ได้แป๊บหนึ่ง ลูกฉันนะ ไปเรียนถึงอเมริกากลับมาจะได้เป็นใหญ่เป็นโต อยู่บริษัทดีๆ มีเงินเดือนเยอะๆ ฉันไม่เห็นจะต้องอวดเลย
แม่ ข้าวดีแล้ว
จ้า
แล้วแม่คิดว่าตอนนี้พี่อยู่เมืองนอกจะเป็นไงบ้างอะแม่
พี่ก็คงสบายดีอ่ะ
นั่นสิ
อ้าว นั่นรถใครอ่ะ
ไม่รู้
รถใครเนี่ย บ้านตัวเองมีไม่จอด
เขาก็เรียกกันมนุษย์ป้า
มนุษย์ป้าคือที่มีผู้ชาย
แล้วมนุษย์ป้า
ถือมีดยืนด่ากราดชาวบ้านในหมู่บ้านแถวปากเกร็ดนนทบุรี เราก็เลยไปสอบถามข้อเท็จ
เมื่อกี้แม่โวยวายอะไรอะ
แม่ก็แค่จะออกไปโวยวายคนที่มาจอดรถเลยหน้าบ้านเราอะแต่แม่ก็นึกได้ว่าการโวยวายมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา และมันก็ไม่ใช่วิธีของผู้เจริญแล้วเขาทำกันอะแค่เนี้ยสังคมก็แย่พออยู่แล้วจำไว้นะลูก ลูกจะต้องเป็นอนาคตของชาติ และลูกก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับชาติได้อย่างแน่นอน แม่เชื่อ
ฮะ แค่เนี้ยทำได้ไหม